คนในแก๊งทำไมก็ขับอย่างนี้ใช่ไหม โอ้โหทำไม ทำไมคันสี่ร้อยเฮีย แป๊บนึงใช่ปะนี่ โห double clutch สี่ร้อยห้าสิบน้อง speed ต้น double clutch ถ้าเกิดกดถูกจังหวะนะสี่ห้าสิบ ผมว่า double H แม่งคุ้มว่ะได้คันนี้มา อุ้ย อู้ห้าร้อย ดูดิดูห้าร้อยดิห้าร้อยยังแบบคุมอยู่อ่ะเอ้า คนดูคิดว่าไงครับคันนี้ บี เอ็ม ห้าร้อยห้าสิบเมื่อกี้คุมอยู่นะ
ประกอบ
แต่ก็ลองลองลองประมูลใช่ไหม
ลองลองบีเอ็มดูครับ ได้ครับลอง
โอเคขอบคุณครับพี่
ครับ
เชียเอ้ย เขาให้ลองว่ะ โอ้โหเฮีย อุ้ยเฮียอุ้ยเฮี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 ย รถเดือดคนดีด โอ้ เฮีย ครั้งแรกนะที่ผมขับประมูล เฮ้ย โอ้โหโอ้โห double clutch สี่ร้อย double clutch สี่ร้อยเฮีย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้สัตว์เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยแม่มึงเขาคนในแก๊งทำไมก็ขับอย่างนี้ใช่ไหม โอ้โห double double clutch สี่ร้อยไอ้เหี้ย แป๊บนึงใช่ปะนี่ เฮ้ย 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 double clutch สี่ร้อยอ่ะ หนึ่งวิสี่ร้อยอ่ะคนดู เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมผมเคยเจอแกปะวะพี่พี่สเก็ตอ่ะ เออเคยเจอปะวะ ไอ้เหี้ย ในเมืองผมว่าได้ได้หมดอ่ะคันเนี้ยจะในเมืองบนเขาได้หมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมทำไงวะ แต่ว่าคัสสี่ร้อยอ่ะ ไอ้เหี้ยมึง <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ทำยังไงวะมึงลืมละ แต่ว่าคัสสี่ร้อยอ่ะทุกคนเมื่อกี้ไอ้สัตว์ <laughs> อู้ อู้แต่แต่พี่แกมีสามสามด้วยพี่แกบอกเฮ้ย เฮ้ยทุกคนไอ้เหี้ย สามสาม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันขับแล้วมันเหยียบฟุตบาทแล้วมันเด้งขึ้นนะ ใช่ปะเนี่ย ประมูลนะ ประมูลประประมูลไม่น่าเหยียบเหยียบฟุตบาทแล้วเด้งนะ เดี๋ยวผมขับโง่เองวะวะ อืม โหทุกคน เสียงแม่งเท่จัดเลย โอ้ โอ้ห้าร้อยแปดสิบโอ้โห โอ้ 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 โอ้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  ไอสัตว์ใครจะไล่ก็ไล่วะ ขอโทษครับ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 อุ้ย คุณดู เฮ้ยผมเป็นครั้งแรกที่ผมเคยขับประมูลนะนี่ ของ Diamond Head นะครับอันนี้ของ Diamond Head นะทุกคน กล่องซ่อมหมดด้วยมั้ง อันนี้ของแก๊ง Diamond Head นะครับผมยืมสเก็ตมานะเมื่อกี้นะครับสเก็ตนะครับ ยืมเข้ามานะ แต่เขาใจดีนะเขาเขาให้ผมยืมด้วยนะ เขาคงแบบ ผมว่าเขาคงก็เข้ามาเขาคงใจดีอ่ะเขาคงคิดว่าแบบผมผมไม่เอาไปไปเลี้ยงหรอกมั้งผมว่า เออ เชี่ยตังค์ไม่มีเลยสัส โหคุณดู เฮ้ยไอ้สัสใช่หรอเฮ้ย ไอ้เหี้ยตื่นเต้นว่ะ ผมไม่เคยขับรถแรงอย่างนี้มาก่อนเลยรถประมูล เชื่อว่าสามสามจะเป็นยังไงวะแล้วสามสามท่อมันโอ้โหสามสามรถมอดปะเฮ้ยแล้วรถมอดเอามาได้ไงอ่ะแต่นี่ไม่ใช่มอดนะนี่ไอตัวเกมนะ อันนี้คือตัวเกมนะครับหรือเปล่าวะ เฮ้ยอันนี้มันคือตัวเกมหรือว่ามอดวะ เฮ้ยตัวเกมไม่ใช่หรอ เนี่ยผมจำโลโก้นี้ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคนยังไงนี่ StarTOWN เฮ้ยคุณดูผมว่าลั่นอยู่นะ อู้ยกเลยเนี่ยเนี่ยต้องแก้ผมว่าต้องแก้นะ เนี่ยเนี่ยต้องแก้เนี่ยต้องแก้ผมว่าแกนะผมว่าแกน่าจะรู้อยู่ ผมว่าแกน่าจะรู้อยู่ผมว่าผมว่านะ โห double clutch สี่ร้อยห้าสิบน้อง speed ต้น double clutch ถ้าเกิดกดถูกจังหวะนะสี่ห้าสิบ แล้วความเร็วมันจะลดลงมาเรื่อยๆมาสามร้อยก็ไม่ได้แบบไม่ได้โกงเวอร์แต่ แต่แต่มันยกเห็นไหมแต่มันยกเห็นไหมผมว่าเขาน่าจะรู้เรื่องนี้ผมว่าเขาน่าจะรู้อยู่มันยกจังหวะเข้าโค้งแล้วมันยกอ่ะ เสียเปรียบนะอย่างเงี้ย แล้วก็จังหวะแบบเหยียบฟุตบาทแล้วมันเด้งอ่ะ แล้วรถมันเบาอ่ะมันไม่หนักอ่ะ ผมว่าแกน่าจะรู้แหละผมว่า โหแต่แบบ แต่เลี้ยวอ่ะดีแต่มันน่าผมว่าน่าจะขาดอันนี้ไว้ทุกคนขาดน้ำหนัก นะครับจังหวะ จังหวะแบบเหยียบฟุตบาทอ่ะกระโดดเลย แล้วก็เลี้ยวยก มันเบาไงมันเลยยกมันเบาไงมันเลยยกมันเบาไง แล้วก็ double clutch ถือว่าลั่นนะครับเมื่อกี้ผม double clutch กดยังไงไม่รู้สี่ร้อยเหมือนกันเออ ถือว่าถ้าเกิดเพิ่มน้ำหนักผมว่าเฟี้ยวเลย ผมว่าแกนแกนนั้นน่าจะรู้อยู่ผมว่าแกงเขาน่าจะรู้อยู่ Double Head ผมว่ามีคนขับเยอะอยู่มั้งตัวขับอ่ะ เขาน่าจะรู้อยู่แหละ แต่เสียงเท่อะผมให้ได้ว่าเสียงเท่ โหขับเพลินโอ้โห โหแรงห้าแรงห้าร้อยห้าสิบอะเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โหเออร้อยป่ะทุกคนคันนี้เออร้อยป่ะถ้าลากอ่ะ เออร้อยไหมคันนี้ เนี่ยเห็นปะเทโค้งดีมาก เทโค้งดีมากแต่มันเบานะต้องบอกก่อนว่ามันเบานะรถที่มันเบามันจะอย่างเงี้ยแหละมันจะมันจะมีแบบว่ายกเด้งเนินบ้างอะไรเงี้ย แต่มันแบบโอเคนะ boost เบรกอะไรได้หมดเลย โหแม่งสามร้อยข้างทางอ่ะแล้วลาบูก็สี่ห้าร้อยอ่ะอ่ะดู boost นะ สามร้อยห้าสิบ ไม่ติดสักครู่นะครับ อาจจะเป็นอาจจะไม่เป๊ะโอ้โหเลี้ยวคมมาก โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ เชี่ยขับมันว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะให้บูไม่ติดวะมึง เฮ้ยทุกคน ลองไปไลน์ผมเลย อุ้ย ผมว่า ดับเบิล เอช แม่งคุ้มว่ะได้คันนี้มา อุ้ย อู้ห้าร้อย ดูดิดูห้าร้อยดิห้าร้อยยังแบบคุมอยู่อ่ะเอ้า คนดูคิดว่าไงครับคันนี้ บี เอ็ม ห้าร้อยห้าสิบเมื่อกี้คุมอยู่นะไม่มีรอยนะครับ เฮ้ย ผมไม่อวย แต่คันนี้โกงจริง คนขับมันจะรู้เลยแหละว่ามันโกงอ่ะคันเนี้ย โอ้โห ยังไม่สะบัดเลย เดี๋ยวนะทำไมตอนแรกมันยกวะ double clutch โอ้โห double clutch สี่แปดสิบกูกดเมื่อกี้กูกูกดยังไงวะไอ้เหี้ยมึง เฮ้ย double clutch สี่แปดสิบไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้ โอ้โดดข้ามเลนด้วยไอ้เหี้ย อู้ เหี้ย เหี้ยใครขับคันนี้มึงผวาเลยใครเจอคันนี้ไล่เคสอ่ะ โอ้ห้าร้อยเหี้ย เหี้ย เฮ้ย ไม่ประเด็นคือมันแรงจริงนะแต่มันคุมอยู่เว้ยทุกคนมันไม่ใช่ความแรงที่แบบพอพุ่งพอพุ่งปุ๊บแบบมันจะมันจะคุมไม่อยู่ไงแต่เนี่ยคือมันแรงแล้วมันคุมอยู่เว้ยไอ้เหี้ย โอ้ผมชอบเสียงว่ะเสียงโคตรนุ่มอ่ะ นี่ไงโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้สัตว์ ไม่เงี้ยเห็นปะแต่ประการโอ้โหก็แรง เมื่อมาก เหี้ย ผมว่าความแรงคันนี้น่าจะประมาณห้าร้อยห้าสิบนะ max max speed นะ แล้วคุมง่ายมากเห็นปะคุมโคตรง่ายอ่ะ ผมว่าความแรงคันนี้น่าจะประมาณห้าร้อยห้าสิบนะครับใช่ใช่ใช่คนชื่อท็อปพูดถูกครับ เนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ย double clutch สี่ห้าเนี่ยผมกดปุ่มเฮียเมื่อกี้นะ เดี๋ยวก่อน double clutch ขึ้นสี่ห้าผมกดปุ่มเฮียแล้ววะ คันนี้ก็คือประมูลนะทุกคนนะ บี เอ็ม นะครับของแก๊ง Diamond Head นะราคาเท่าไหร่ผมอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่เห็นแกบอกว่า สี่ร้อย ล้านนะครับ ผมคิดว่าคันนี้ max speed น่าอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหรือเปล่า อ่ะ boost ไม่ติดไอ้เหี้ยเออมาคนเห็นเห็นหกร้อยเอ้ยแต่นะ boost ไม่ติดไอ้เหี้ย ถ้าไม่ boost เบรกก็สามร้อยนิดๆแต่ถ้าเกิด boost อ่ะ ใช่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเกรงใจเขาอ่ะนี่ไง ผมเกรงใจเขาอ่ะเฮียมึง แต่ใจอยากลองอยู่เฮียมึงนะ เกรงใจเขาอ่ะเพราะว่าไหนๆก็แบบได้ได้โอกาสลองแล้วไง โอ้ยเฮีย เออเอาเอาเอาไปคืนเลยไหมผมผมเกรงใจเขาอ่ะแต่อยากลองก่อนว่ะไอ้เหี้ย อยาก test ให้เขาด้วยแหละอยากดูเน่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 เห็นปะหน้ามันลอยเว้ย หน้ามันลอยมันมันไม่ได้นะผมว่าประมูลระดับนี้หน้าไม่น่าลอยนะมันเบาอ่ะ หน้าหน้าไม่น่าลอยนะผมว่าประมูลระดับเนี้ยหน้าไม่น่าลอยนะเห็นหกร้อยเหรอ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ